สวัสดีทุกท่านครับผมที่เข้ามา ขึ้นลงบ่อยจน FC ไม่เข้ามาดูละ <laughs> ให้ไลฟ์ไป สวัสดีน้องเมฆ คนลึกลับมาแล้วนะครับ สวัสดีคนลึกลับ มาดูช้างน้อยน่ารัก ช้างน้อยกำลังกินนม ตอนนี้ชายใหญ่หญิงเล็กกำลังอ้อนนะฮะ อ้อนแม่ๆแล้วก็กินนมไปด้วย
ยังไง ยังไง ยังไงจ๊ะห้ามกินผมนะ ว้าว เอาอะไรน้องจะเอาอะไร น้องจะเอาอะไร น้องจะเอาอะไรจ๊ะ น้องจะเอาอะไรคะ
เสียงดัง บ่นอะไรลูกบ่นอะไรหญิงเล็กบ่นอะไร
กำลังออกจากคอกนะฮะ สวัสดีครับคุณสุรี <laughs> กันพลาดกันพลาด ไลฟ์3เพจเลย เรียกดูว่าเพจไหนโอเค <laughs> มี2เพจแล้วตอนนี้ บุรีชัดค่ะแต่มานาไม่ชัด แปลกนะ ลองเปรียบเทียบดู น่าจะเป็นที่เครื่องโทรศัพท์นะผมว่านะ เครื่องนี้น่าจะรับสัญญาณไม่ค่อยดี บุรินชัดแต่มานาไม่ชัดอ๋อเหรอครับ ดูที่ช่องที่ชัดนี่นะ <laughs> เรียกเอา <laughs> ขึ้นเปรียบเทียบให้ดู กระโดดไปกระโดดมาได้ครับ ช่องนี้ชัดค่ะอ๋อเป็นที่เครื่องโทรศัพท์จริงๆครับพี่ เออ นั่น เป็นมาเที่ยวแผง โอเคช่องนี้ชัด <laughs> ขอบคุณครับที่แจ้งกันรับชมเข้ามา ยาวไปเลยครับช่องชัดได้ยาวไปเลย ไล่ยาวไปเลย สัญญาณก็สัญญาณแบบเดียวกันนะเนี่ย เรียกดูครับ มาดูช้างน้อย มาตามติดชีวิตช้างน้อยต่อครับช่องไหนชัดก็ดูช่องนั้นครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ หญิงเล็กกินนมอยู่นะครับตอนนี้